ลุ้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง สิหมานบ่ในมื้อนี้ หอยขม หอยเชอรี่ล่ะพี่น้อง แถวนี้หากไซส์บ่ใหญ่ ไซส์พอดีงามอยู่พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เป็นก้อนอยู่ ค่ะ ขอสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวเอฟซีทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็เช้าวันที่ 15 ธันวา พ.ศ. 2566 พี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกบ่ได้เข้าป่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่ามานำเบิ่งหอยเชอรี่พี่น้อง หอยขมเนาะ พาเลาะท่งไฮ่ท่งนา หาโศกหอยคือเก่าเลยพี่น้อง เพราะว่าช่วงหน้านี้เป็นช่วงหอยเข้าไงเนาะ หอยเข้าไง เทิงหอยเชอรี่ หอยขม หรือว่าหอยจูบนั่นล่ะพี่น้อง เบิดฝนหอยก็เข้าไงพี่น้อง จะอาศัยอยู่ในดินเนาะ มาลุ้นมาชมเบิ่งพี่น้องว่าแม่เต้ยสิหมานบ่มื้อนี้ พี่น้องเพิ่นก็มาหาหลายขนาด จักแม่เต้ยสิหมานบ่หมานเนาะ มาลุ้นนำแม่เต้ยเบิ่ง ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกด้วยจ้า มาลุ้นเบิ่งพี่น้อง สิหมานบ่ในมื้อนี้เนาะ แม่เต้ยสิพาหาหอยคือเก่าเด้อพี่น้อง จักสิหมานบ่หมานล่ะมื้อนี้ มาหม่องใหม่เนาะ ในนาแม่เต้ยก็เบิดละบาดนะ หน่วยแรกแหกหมานพี่น้อง หอยจูบ หอยขม สิมีสิหลายคือในนาแม่เต้ยบ่ นาแม่เต้ยก็เบิดละพี่น้อง มาหาหม่องใหม่เนาะ มีแต่หอยเชอรี่น้อยบัดนี้ แดดก็ฮ้อนคัก เป็นหน่วยน้อยๆ บัดนี้พี่น้อง มีแต่ลูกเพิ่น มีแต่ไซส์น้อยๆ เลย สิหมานบ่น้อมื้อนี้ มาลุ้นนำแม่เต้ยเด้อ นี่ก็ไซส์พอดีงามอยู่ อนุบาลงัวน้อยพี่น้อง ไปไสก็บ่ได้ ตัวนี้เป็นหอยเชอรี่ตาย หากินหาอยากนำท่งไฮ่ท่งนานี่ล่ะ หน่วยงามๆ อยู่ นี่หากบ่หลายเนาะพี่น้อง อ่ะ มาลุ้นเบิ่งสิหมานบ่มื้อนี้ หอยเชอรี่น้อยพี่น้อง แต่ว่าก็อ้วนคือเก่า ตัวนี้หอยขม โอ้ หน่วยใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่พี่น้องตัวนี้ ตัวนี้ก็หอยขมพี่น้อง หอยขม หอยขม มันได้เต็มกะต่าน้อยบ่น้อ มื้อนี้ สิพ้อหม่องพ้อกลุ่มเพิ่นบ่น้อพี่น้อง อ้าว สอง งามๆ เลย เป็นหอยเชอรี่น้อย อยู่นำกันทั้งหอยขม หอยเชอรี่ นี่ก็หอยขม โอ้ ไซส์ใหญ่ตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้ก็หอยเชอรี่น้อย บ่เอา มันหน่วยน้อยแฮง หาไซส์ใหญ่ หอยเชอรี่ ตัวนี้หอยขม หน่วยงามๆ เลย หอยขัว หอยเข้าไงพี่น้อง หอยขัว หอยเข้าไง อ้วนพี่น้อง ไปต้มแจ่วเนาะ แกงอ่อม แซ่บเบิดเท่านั้นพี่น้อง แกงอ่อมหอยขม หน่วยงามๆ เลย อ้าว ยังมีอีกอยู่พี่น้อง พอได้เล็มอยู่ ถอยกล้องให้ชมเบิ่งอีก แดดฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคือฝนสิตก ฝนสิมาอีกบ่ นี่หน่วยงามๆ เลย ใสงามๆ เทศกาลปีใหม่นี่แหละ ลูกหลานลงมา หาซื้อหอยซะเนิ่นแหละพี่น้อง ซื้อไปเก็บไว้กิน แม่เต้ยสิไว้ให้ลูกแน่เนาะ โอ้ หอยเชอรี่หน่วย ใสงาม อ้วนเต็มจุ่มบุ่มอยู่ เชอรี่ เชอรี่ นี่ก็น้อย เชอรี่ก็ได้ อ่ะ กบเพิ่นไว้นี่ละ หอยขม ใส่งามๆ เลยพี่น้อง พุ้น งามงาม หน่วยใหญ่ เชอรี่อีกนี่ เชอรี่กับหอยขมอยู่นำกัน ไปเรื่อยๆ ละพี่น้อง ลุ้นนำแม่เต้ยไปเรื่อยๆ นะ ลุ้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง สิหมานบ่ในมื้อนี้ หอยขม หอยเชอรี่ละพี่น้อง แถวนี้หักไซส์บ่ใหญ่ ไซส์พอดีงามอยู่พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เป็นก้อนอยู่ หักไซส์บ่ใหญ่พี่น้อง แต่ก็ไซส์พอดีงามเนาะ อ้วนหนาเต็มจุ่มบุ่มอยู่ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย คันหม่องเพิ่นอยู่ หม่องเพิ่นอยู่หลาย มันบ่ถืกหม่องในย่างจนเหย้าคือกันเด้อพี่น้อง <laughs> ไปบ่ถืกหม่องเพิ่น บ่ถืกหม่องเพิ่นอยู่เนาะ น้อยๆ เพิ่น ตัวนี้พอดีงาม มาสวยๆ พี่น้อง ย่างมาเลาะสวยๆ ติดธุระทางอำเภอแน่ เออ ตัวนี้ไซส์ใหญ่พี่น้องนี่ งามๆ ไซส์ใหญ่ไซส์น้อย เดี๋ยวสิยับกล้องเข้าไปใกล้ๆ อีกพี่น้อง เห็นหลายหน่วยอยู่ อ้าว เบิ่งเบิ่งบัดนี้พี่น้อง แม่นเบิดเด้อนี่ มีแต่บักหอย โอ้ย พี่น้องเอ้ย กองกันอยู่บาดนี้ หลายหน่วย เสียมแม่เต้ยขีนขึ้น ตัวนี้เน่า เชอรี่ก็มีพี่น้อง เชอรี่ก็อยู่นำกัน ตัวนี้เน่าพี่น้อง เชอรี่ก็มีอีก อ้าว เทิงเชอรี่ เทิงหอยจูบ หอยขม อยู่นำกัน ใสงามอยู่พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง มื้อนี้สิหมานได้หน่อยได้หลายส่ำใดเนาะ เต็มตาให้บ่เนาะมื้อนี้เนาะ คันพ้อหม่องกลุ่มเพิ่นอยู่หลายๆ จั่งซี้กะสิมีสิทธิ์อยู่พี่น้อง ตัวนี้แม่นบ่ หิน หิน อ้าว หลายหน่วยอยู่ตัวนี้ หอยขม หอยขม บ้านแม่เต้ยเอิ้นหอยจูบ แกงอ่อมพี่น้องเอ้ย หน่วยเน่า ใสงามๆ หลายหน่วยอยู่พี่น้อง พุ้นนะ สามสี่หน่วย เทิงหอยขม หอยเชอรี่ อ้าว อยู่นำกัน หน่วยงามๆ เลยนี่ จุ่มละสามละสี่ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มหม่องเพิ่นอยู่ หอยจูบ หอยขม มีเบิดทุกไซส์ ไซส์น้อยไซส์ใหญ่ ตัวนี้เชอรี่อีกแล้วพี่น้อง อ่ะ หน่วยน้อยๆ น้อยก็บ่น้อยแฮง บ่ถือว่าน้อยแฮง ไซส์พอดีงาม อ้วนเต็มจุ่มบุ่ม มื้อนี้เชอรี่หลายเด้อ มื้อนี้ หลายกว่าทุกมื้อ ใส่ละกอกแกกกอกแกก เคาะหาคือบ่เห็น หอยเชอรี่ ตำบักหุ่งก้อยละพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งนำแม่เต้ยเบิ่งพี่น้องมานี่ สิหมานบ่ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง อู้ หลายหน่วยอยู่เด้อนี่ หอยขมมีแต่ไซส์ใหญ่ๆ ลงฮอดห้วยแล้วพี่น้องบาดนี้ นี่ก็แม่นแถวดินทราย แต่ไซส์งามๆ เลย เบิ่งพี่น้องพี้ สิได้น้อยได้หลายส่ำใดมาลุ้นนำแม่เต้ยเด้อพี่น้อง หอยขม เบิ่งมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เลย หอยจูบ หอยจูบ หอยเข้าไงพี่น้อง หอยเข้าไง ถืกหม่องเพิ่นอยู่แล้วก็ม่วนพี่น้อง ถืกกลุ่มเพิ่นอยู่ หน่วยงามๆ คันบ่ถืกหม่องเพิ่นไปจนเมื่อยเด้อ หอยขมก็ได้ หอยเข้าไงก็ได้ บ่แม่นของหาง่ายๆ เด้พี่น้อง ได้กินปีละเทื่อเท่านั้นเด้ เพิ่นเข้าไงให้กิน ปีละเทื่อเท่านั้น แต่ไซส์ใหญ่ๆ เลย เบิ่งติละพี่น้อง ตาสะออนค่ะ หน่วยใหญ่ๆ งามๆ มีเขียดก็เอาเขียดพี่น้อง เอาทุกอย่างเนาะ มาลุ้นนำแม่เตยเบิ่ง ในกะต่าก็หอยเชอรี่แหน่ หอยขมแหน่พี่น้อง เริ่มมีมาแล้วพี่น้อง มาลุ้นนำแม่เตยเบิ่ง สิหมานส่ำใดมื้อนี้เนาะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่ๆ เลย ไซส์จัมโบ้พี่น้อง จัมโบ้ จัมโบ้ นี่ก็แม่นพี่น้อง ตัวนี้บักหอยกาบกี้ หอยกาบกี้ นี่ก็หอยกาบกี้พี่น้อง โอ้ หลายหอยกาบกี้ ตัวนี้หอยจูบ หอยขม นี่ก็แม่นพี่น้อง อุ้ย สองหน่วย สามหน่วย กล้องตั้งใกล้ๆ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ก็แม่นเด้อพี่น้อง สองหน่วย นี่ก็แม่น ไซส์ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ไซส์ใหญ่ๆ อ้าว สิได้น้อยได้หลายส่ำใดพี่น้อง มาลุ้นมาชมเบิ่งนำแม่เตย แม่นหมดละโลดนี่ แต่ไซส์ใหญ่ๆ งามๆ นี่สองหน่วยเด้อพี่น้องนี่ สองหน่วย สองหน่วยนี่ หอยขม อ้าว นี่ก็แม่น โอ้ ใส่จัมโบ้พี่น้อง จัมโบ้ จัมโบ้ อ้าว นี่ก็จัมโบ้อีกแล้ว นี่ก็จัมโบ้อีกแล้ว นี่ก็แม่นจัมโบ้ โอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย มันเป็นตาสะออนแท้บาด มีแต่รุ่นใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่ๆ เลย เบิ่งแหน่พี่น้อง เต็มจุบุ่มจิมบิ่มอยู่ เป็นตาสะออนคักพี่น้อง พี่น้องก็สรุปคลิปในเช้าวันที่ 15 ธันวา พ.ศ. 2566 เนาะพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกบ่ได้เข้าป่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้แต่ว่าพาพี่พาน้องมาเลาะท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าพี่น้อง เลาะท่งไฮ่ท่งนานำห้วยนำฮ่องคือเก่าพี่น้อง หาหอย หอยเข้าไงพี่น้อง หอยเข้าไง สิอยู่ในดินพี่น้อง อาศัยอยู่ในดินเนาะ หลังจากน้ำลดแล้วเพิ่นจะอาศัยอยู่ในดิน แต่มื้อนี้ก็บ่หมานปานใดพี่น้อง ได้เคิ่งกะต่าพี่น้อง เคิ่งกะต่า มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ หอยขมแม่เต้ย ก็หอยเชอรี่แน่เนาะ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็มาหลายพี่น้อง หาโศกหาขัวจนแตกเบิดเนาะ นำห้วยนำฮ่องก็ได้ แม่เต้ยก็มาช้ากว่าเพิ่นเนาะ ออกมาสวยแน่มื้อเช้านี่ ก็ถือว่าส่ำนี้ก็ถือว่าหมานคักอยู่พี่น้อง หมานคักอยู่ ช่วงหน้านี้เป็นช่วงหอยเข้าไงพี่น้อง ช่วงเบิดฝนเนาะ หอยเบิดฝน บ่กะน้ำลดน้ำบก หอยก็เลยเข้าไงพี่น้อง ก็หมาน ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะส่ำนี้ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกนำแน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ